แช่อย่าง่ใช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 ่ใใช่ใช่ปีกแบบใช่ใช่ใช่น่ใอ่ใ่ใช่่ใ่่ มันทำให้อวดไม่รู้หรือไงอวดเหรออเชิกอิขาบีอะอ้วนกินได้แล้วอมนี่